SIBLING แบรนด์สกินแคร์ไทยเปิดตัว Revitalizing Cream พร้อมพิมฐาเป็นพรีเซนเตอร์ ชูจุดเด่นครีมบำรุงผิวสูตรพิเศษ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ล้ำลึก เสริมเกราะป้องกันผิวและปรับผิวให้โกลว์สวยแบบสุขภาพดี วางจำหน่ายแล้วที่ BEAUTRIUM, EVEANDBOY และห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
บรรยากาศวันนี้นะคะอบอุ่นมากๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าผลตอบรับจะดีขนาดนี้นะคะ แล้วก็อยากฝากพี่ๆนักข่าวสื่อทุกท่านนะคะ ให้กับมอยเจอไรเซอร์ของแป้งด้วยแบรนด์ SIBLING นะคะเขาชื่อว่าครีมรีไวนะคะพี่ๆอยากฝากด้วยวันนี้ก็คืออยากขอบคุณพี่พิมพ์ด้วยค่ะที่เป็นเกียรติมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้สินค้าแบรนด์แป้งนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ก็อยากอัปเดตพี่พิมพ์ด้วยตอนนี้สินค้าแป้งเหลือแค่300ค่ะ
โหใช่เมื่อวานร้านแตกไปแล้วค่ะทุกคนตอนไลฟ์ใช่
จริงๆอ่ะคือเวลาจะเลือกพรีเซนเตอร์อ่ะแป้งมองแบบว่าบุคลิกของตัว ผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วย แล้วก็รวมถึงพรีเซนเตอร์ที่จะเข้ามาร่วมงานกับแบรนด์ด้วย เรามองว่าพี่พิมพ์เนี่ยบินค่อนข้างเก่งตามคอนเซ็ปต์ที่เราแจ้งไปเลยก็คือพี่พิมพ์อ่ะบินแค่ไหนหน้าก็ไม่เคยแห้งจริงๆดูจากผิวที่ตอนนี้เขาสวยมาก
อ่าค่ะ ผิวดีขึ้นจริงๆค่ะ
ใช่เขาบินบ่อยจริงๆ
บิน <laughs> บินบินบ่อยจริงค่ะเดี๋ยวจะบินอีกแล้วใช่ค่ะโหรู้สึกดีใจมากคือพี่มาเป็นเหมือนทุกๆคนเลยที่เหมือนเราเลื่อนเจอแบบโอ้แบรนด์ SIBLING มานานมากแล้วเนาะแล้วก็เห็นทั้งคุณแป้งด้วยแล้วก็แบบเห็นทุกคนที่แบบวิจัยแล้วก็พัฒนาสินค้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอพิมได้มาเป็นส่วนหนึ่งอะมันรู้สึกดีมากแล้วก็พอได้ลองใช้จริงแล้วผิวดีขึ้นจริงอะค่ะก็เป็นความรู้สึกเหมือนผู้บริโภคจริงที่อยากมาบอกต่อว่าแบบสิ่งที่เราใช้มันดียังไงอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจมาก
จริงๆ แป้งมองว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบว่าสามารถล็อกความชุ่มชื้นได้จริงๆ ในขณะที่หลายๆ คนเนี่ยลองใช้มอยเจอไรเซอร์มายังเจอปัญหาเรื่องผิวแห้งอยู่เลย แป้งก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกๆ คนคนไทยเนี่ยเข้าใจเรื่องผิวตัวเองก่อนว่ามอยเจอไรเซอร์ดีๆเนี่ยมันบางทีมันไม่ได้มีองค์ประกอบเดียวมันเป็นหลายๆ ส่วนเข้ามา อย่างตัวนี้ของเรามีตัวเสริมเกราะป้องกันผิวหรือว่าไขมันดีอะค่ะที่ชื่อว่าตัว ceramide คอเลสเตอรอลแล้วก็ตัว fatty acid ตรงนี้จะเข้ามาเสริมปราการผิว แล้วก็อยากให้ทุกคนลองใช้นะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวของเรากลับมาแข็งแรงมากขึ้น และหากใครเป็นสิวเนี่ยก็ยังสามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยตัวนี้จะลดปัญหาเรื่องสิวขึ้นซ้ำซากด้วยค่ะ ก็คือตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ายอดขายจะถล่มขนาดนี้ด้วยความที่ว่าสินค้าตัวนี้มันเคยขายมาก่อนค่ะ แต่ตอนนี้เรากลับมา repackage ใหม่เป็นการเพิ่มขนาดจาก 15 กรัมเป็น 30 กรัมค่ะ ในราคาที่ทุกคนใช้ในราคาเดิม แต่จริงๆแล้วถ้าถามว่าของเราแพงไหมเราไม่ได้แพงเรามองว่าเราเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจในเรื่องแง่ส่วนผสม แล้วก็เรื่องแง่มุมของผิวของผู้บริโภคคนไทยอะค่ะ ก็เลยมองว่าราคาไม่แพงแต่จริงๆแล้วเราขายประมาณ 690 บาท แต่อันนี้ช่วงโปรโมชั่นเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนสวยค่ะ
โอ้ย
ก็ถ้าใครสนุกสนานกับการดูคลิปนะคะ มาที่ช่องทาง TikTok ได้เลยนะคะ ชื่อว่า cbth.official ค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครนะคะ ชอบดูรูปสวยๆนะคะ การ PR รูปต่างๆนะคะ ได้ที่ IG siblingth.official เช่นเดียวกันค่ะ
ว้าย ใช้แล้วผิวดีแน่นอนคือจะบอกว่า อย่างนี้เลยได้ไม่ติดคือจะบอกว่าทุกคนมีปัญหาผิวอยู่แล้วที่แตกต่างกันผิวเราก็แตกต่างกันใช่ไหมคะแต่ว่าครีมมอยเจอไรเซอร์วีไวเนี่ยไอ้วีไวเนี่ยคือเขาว่าตอบโจทย์แล้วก็ดูแลผิวคนไทยที่แบบทุกๆคนหมายความว่าทั้งผิวมันผิวแห้งหรือผิวขาดน้ำเนี้ยค่ะก็คือตอบโจทย์ให้ผิวทุกคนแข็งแรงขึ้นเพราะว่าส่วนผสมที่เขาให้มามันอัดแน่นจริงๆแล้วพี่มาใช้จริงแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลกับตัวเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้
ใช่ใช่ ใช่
happy มากเลยแบบแต่งหน้าติดแล้วก็รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูถ้ารู้สึกว่าใครที่ยังหาอะไรที่เข้ากับผิวไม่เจออยากให้มาลองตัวรีไวท์จาก
ใช่
SIBLING ค่ะ
วันนี้ก็คือถ้าเห็นหน้าฉ่ำๆแบบนี้เหงื่อนะคะ
<laughs> แต่ยังฉ่ำอยู่ไม่แบบระคายเคืองเลย
อากาศร้อนมากแต่ก็คือใช่ใช่เพราะวันนี้ก็ใช้รีไวท์มาด้วยแต่อากาศร้อนนิดนึงจริงๆตอนนี้นะคะอยากทุกคนติดตามในช่องทาง
ใช่
TikTok กับ IG ไว้ค่ะตอนนี้ขออุบไว้ก่อนเพราะว่ายังมีหลายๆคนถามหาถึงสีเขียวแล้วก็สี
อ่าใช่ค่ะ
secret อยู่ที่ว่า ตอนนี้สี secret ตัวที่3เป็นสีอะไรก็ใครเจอแล้วฝากมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ